นายกองค์การตำบลกึ้ดช้างนำชาวบ้าน มาขอให้ ช่วยเร่งเรื่องของ การติดตั้งไฟฟ้าเข้าหมู่บ้าน ที่ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ นายพิเชษฐ์ กันทรส นายกองค์การบริหารส่วนตำบลกึ้ดช้าง อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ ได้นำชาวบ้าน ส่วนมากเป็นชาวไทยภูเขาประกอบด้วย พี่น้องกลุ่ม ชาวเขาเผ่ามูเซอร์ กะเหรี่ยง ปกากยอ เกือบร้อยคน ได้พากันนำหนังสือ เพื่อมา ยื่นให้กับหน่วยงานที่รับผิดชอบ อันได้แก่กระทรวงพลังงานจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีเจ้าหน้าที่ของกรมพลังงานจังหวัด เป็นผู้มารับหนังสือดังกล่าว และ จากการเปิดเผยของนายดัสกร ศรีดวงแก้ว ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน บ้านเมืองกึด ตำบลกึดช้าง อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ได้เปิดเผยว่า ที่หมู่บ้านเมืองกึดช้างแห่งนี้ ไม่เคยมีไฟฟ้าใช้มาเป็นเวลากว่า สามสิบ ปี แล้ว จึงได้ทำเรื่องขอความอนุเคราะห์ ใช้พื้นที่ ของกรมป่าไม้ และทางกรมป่าไม้ได้อนุญาตมาแล้ว เพื่อไม่อยากให้เกิดความผิดพลาดและล่าช้า ในการดำเนินงานให้แก่ประชาชนในพื้นที่ ที่ขาดแคลนสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน ซึ่งเป็นก้าวแรก ต่อการพัฒนาเศรษฐกิจ ฐานรากในงบประมาณของโครงการนี้ ซึ่งมีจำนวนครัวเรือนไม่น้อยกว่า หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหก ครัวเรือน จำนวนประชากรไม่น้อยกว่า ห้าพัน คน เพื่อไม่ให้ความเหลื่อมล้ำ ในสังคม ทางนายกองค์การบริหารส่วนตำบล จึงพร้อมด้วยผู้นำชาวบ้าน และชาวบ้าน มายื่นหนังสือดังกล่าว วลิศลาทินนา นิวร้อยแปด มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และ นิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน
อ่ะอะไรครับ ครับ คือโครงการ พลังงานทดแทนนะครับ กระทรวงพลังงานนะครับเป็นโครงการที่ดีมากนะครับ คือตอนนี้คือโครงการทั้งหมดนะ ได้ผ่านเรียบร้อยแล้วทีนี้ทางพี่น้องของชนเผ่าทั้งหมดเนี่ยคือได้มาทวงถามว่าตอนนี้คือ โครงการดำเนินการไปถึงไหนแล้ว เพราะว่าทางกระทรวงพลังงานได้ เห็นชอบอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้เราว่า เป็นเป็นกังวลใจก็เลยต้องมาตัวเรื่องนี้นะครับ เพื่อที่เราจะได้ใช้ ไฟฟ้าเหมือนกับคนทางลุ่มนะครับเนาะเพราะทางบนนี่ทุกวันนี้เราไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะครับ ถ้าจะใช้ไฟฟ้าเดินสายก็คงจะลำบากเนาะเพราะว่าหนทางทุรกันดารมากนะครับกว่าจะไปถึงได้นะครับ ดังนั้นเราก็ขอความเมตตานะครับ จากทางท่าน รัฐมนตรีนะครับ กระทรวงพลังงานและก็ท่าน ปลัดกระทรวงพลังงานนะครับ ขอความอนุเคราะห์นะครับเมตตาช่วยทางพี่น้องหมู่เฮาตัวเองนะครับเอากับหวังพึ่งทุกท่านนะครับผมครับ
แล้วที่หมู่บ้านนั้นไม่ได้ใช้ไฟฟ้ามากี่ปีแล้วครับ
ที่จำได้คือประต่ำกว่าสามสิบปีแล้วครับบ่มีไฟฟ้าเลยครับผม
มันมีไฟฟ้าเลยครับ แล้วมันมีหน่วยงานเนี่ยเข้าไป ดูแลเลยครับ
เบื้องต้นก็มีหน่วยงานบางส่วนเข้าไปอยู่แต่ก็คงบ่ทั่วถึงนะครับ เพราะว่าพื้นที่
ครับ
ยอมบ้านเนี่ยมันอยู่ห่างไกลกับชุมชนครับ
อืม แล้วพลังงานไฟฟ้าไอ้ไอ้นี่ที่ว่าเขามาขอเนี่ยมันมันมันจะทั่วถึงหมู่บ้านนะครับ
จากสำรวจแล้ว
อ่า
คิดว่าทั่วถึงครับทั่วถึง
มีมีทั้งหมดกี่หมู่บ้านครับมี
คือทั้งหมด มีทั้งหมดอยู่
กี่หลังคาเรือน
บ่ต่ำกว่า สองพัน สองพันหนึ่งร้อย กว่าครัวเรือนนะครับมีประชากรบ่ต่ำกว่า
โอ้โห
ห้าพัน
ไม่ได้ใช้ไฟฟ้าเลย
บ่ได้ใช้ไฟฟ้าเลยครับ
มันเป็นสามสิบปี
เป็นสามสิบปีแล้วครับ
ครับโอเคครับ